สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องเกี่ยวกับงานช่าง และก็งานไปเที่ยวมีบ้างนะครับ วันนี้เรามาเกี่ยวกับงานช่างนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดู power inverter นะครับผม power inverter และก็ switching นะครับ หรือ power supply นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียก power supply หรือ switching นะครับ นี่นะครับผมว่าแต่ละตัวใช้งานยังไงนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู power supply ก่อนนะครับ power supply ก็คือตัวนี้นะครับ หรือ switching นะครับ เดี๋ยว switching หรือ power supply ตัวนี้นะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟตรงนะครับ ค่าแรงดันแบบหนึ่งนะครับ สามารถเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าจากไฟบ้านนะครับ จากไฟบ้าน เป็นไฟฟ้าแรงดันต่ำเป็น ดี ซี นั่นเองนะครับ จากไฟบ้านที่เราเสียบใช้งานนะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะบอกนะครับ Input ไฟเข้า หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟ สองร้อย ถึงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ไฟออกนะครับ เห็นไหมไฟออก output ก็คือ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้เขาจะ จะติดไว้ที่ตัวของเครื่อง Switching หรือ power supply นะครับ นี่ครับ ห้ามใช้เกินพิกัดนะครับ เขาบอกว่าประมาณห้าแอมป์นะครับ ห้ามใช้เกิน ห้า แอมป์นะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปตัว power inverter สองร้อย วัตต์นะครับ เขาก็จะบอกว่า ดี ซี สิบสอง โวลต์ ถึง เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ power inverter ก็คือใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ แปลงไฟเป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สองร้อย วัตต์นะครับ อย่าเกินกำลัง สองร้อย วัตต์นะครับ ใช้ได้ตามสเปคที่เขาบอกนะครับ นี่นะครับคือ power inverter ตัวนี้นะครับ อย่างแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เอาคีบบวกครับ บวก เข้าแบตเตอรี่บวกแล้วก็ สายสีดำก็เข้าขั้วลบนะครับ ก็จะแปลงไฟมาเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์กระแสสลับนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็รูตัวนี้สามารถเสียบปลั๊กได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ นี่ครับ นี่คือคือ แล้วก็เอามาเสียบ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถเสียบพัดลมหรือ เสียบทีวีดูได้ครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะแปลงไฟเป็นไฟบ้านนะครับผม จากไฟแบตเตอรี่จะเป็นไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ สรุปก็คือ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ แปลงไฟจากแบตเตอรี่เป็นไฟบ้าน Switching ตัวนี้ แปลงไฟบ้านเป็นไฟ ดี ซี กระแสตรงนั่นเองนะผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็มาให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ก็ผ่านได้นะครับผม ความแตกต่างหลักการทำงานระหว่าง Switching กับ อินเวอร์เตอร์ นะครับนำไปใช้งานให้ถูกด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ